สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆ กับแอนชมพูนุชภัทรคจีนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ Toyota Alive ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะก็มีการเปิดตัว All New Toyota Yaris Ativ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่ามีการเปิดราคาออกมาได้อย่างน่าสนใจ และกำลังจะเข้ามากระตุ้นตลาดยานยนต์ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ด้วยนะคะ แต่ความน่าสนใจจะมากน้อยแค่ไหนจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามแอนไปดูกันค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกของโลกนะคะกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota All New Toyota Yaris Ativ ซึ่งเปิดตัวมาให้เลือก สี่ รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ Sport ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ รุ่น Smart ก็จะเพิ่มฟังก์ชันเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เน้นความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ส่วนรุ่นพรีเมียมนะคะจะตอบสนองกลุ่มคนที่ต้องการความสวย เนียบ มีระดับ แล้วก็รุ่น Premium Luxury ค่ะ ซึ่งเป็นตัวท็อปแห่งความสมบูรณ์แบบหรูหราตรงใจไลฟ์สไตล์คนเมืองค่ะ โดย TOYOTA นะคะได้ทุ่มเงินลงทุนกว่า ห้าพันสองร้อย ล้านบาทเพื่อโครงการนี้ ซึ่งรถรุ่นนี้นะคะก็จะทำการประกอบที่โรงงานผลิตรถยนต์ TOYOTA เกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทราโดยส่วนประกอบภายในประเทศกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีฟังก์ชันที่เป็นจุดขายมากถึง สามสิบ จุด ตั้งเป้ายอดขายเดือนละ สามพันห้าร้อย คันค่ะ ถือว่าเป็นเป้าที่ท้าทายมากๆนะคะ แล้วก็ผลิตเพื่อส่งออกไปยัง สามสิบห้า ประเทศทั่วโลก ทั้งนี้ค่ะตลาดรถยนต์นั่งอีโคคาร์นะคะก็มีสัดส่วนการขายถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้นะคะก็เป็นรถซีดานถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากถึงเกือบ หนึ่งแสน คันต่อปีเลยทีเดียวค่ะ All New Toyota Yaris Ativ นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ อี ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบ กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ เบาะหนังสังเคราะห์สีแดงนะคะ ทรงสปอร์ต ไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีค่ะ มาพร้อมเทคโนโลยี T-Connect ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่ ที่น่าสนใจนะคะก็คือราคาค่ะ เปิดตัวมาด้วยราคาน่ารักเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นกันที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่นสปอร์ต และตัวท็อปพรีเมียมลักชัวรี่ราคาก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับทิศทางตลาดรถยนต์ในปีนี้นะคะ ทาง TOYOTA ก็ประเมินว่ามีแนวโน้มฟื้นตัวดีขึ้น จากที่คาดการไว้ในช่วงต้นปีนะคะว่าจะมียอดขายรถยนต์ในประเทศที่ แปดแสนหกหมื่น คัน ก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น คันค่ะ หรือคิดเป็นเพิ่มขึ้นมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้ว โดยเป็นรถยนต์นั่งนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าร้อย คัน เติบโตมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถเพื่อการพาณิชย์นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนแป ปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย คัน เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้ตลาดนั้นมีความต้องการที่จะใช้รถยนต์มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนบุคคล และก็รถสำหรับภาคธุรกิจนะคะ แต่ก็ยอมรับค่ะว่าปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะคะที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก โดยเฉพาะชิ้นส่วนที่เป็น โอ อี เอ็ม ค่ะ ซึ่งก็เป็นปัญหาหนักอกที่จะต้องจับตาแล้วก็ติดตาม และยังยากต่อการคาดการณ์ทิศทางค่ะ
จากตัวเลขที่เรา plan ไว้ต้นปีกับขณะนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าตลาดรถยนต์เนี่ยเมื่อต้นปีเรา plan ไว้ที่ประมาณ แปดแสนหกหมื่น ตอนถึงตอนนี้เนี่ยตลาดน่าจะเติบโตไปมากกว่า แปดแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะโตขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผมคิดว่ามีทิศทางที่ดีปัจจัยทุกท่านคงทราบเรื่องของหลังจากที่โควิดมันโควิด สิบเก้า เนี่ย relax แล้วนะครับ ตัว demand ของการใช้รถก็สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็น ใช้ส่วนตัวหรือว่าใช้ทำธุรกิจนะครับซึ่งซึ่งก็เติบโตอย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วถ้า ไม่ติด ภาวะการที่ short supply จากทั่วโลกเนี่ย ตัวเลขของตลาดน่าจะใหญ่กว่านี้ ผมคิดว่าอันนี้เป็นปัญหาของของภาพรวมนะภาพรวมทุก ทุกทุกแบรนด์นะครับในอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยก็คงมีมีประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้ไม่สามารถผลิตและส่งมอบให้ลูกค้าได้ ได้ตามที่เราวางแผนไว้นะครับ แล้วก็ทิศทางของมันก็คิดว่ายังอยู่ในช่วงที่เราก็ต้องติดตามดูอยู่ ผมว่ากำลังซื้อเนี่ยมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะ เพียงแต่ว่าในใน part ที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราก็คงต้องช่วยกัน ดูแลความต้องการลูกค้านะครับว่าทำอย่างไรลูกค้าถึงจะเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็เรียนก่อนนะครับว่า ต้นทุนของของชิ้นส่วนเนี่ยมันคงมีความไม่แน่นอนเราก็พยายามรักษาราคานี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ค่ะ เห็นเป้าเป็นยังไง
สามพันห้าร้อย คัน
สามพันห้าร้อย คันต่อเดือน
ครับ จริงๆแล้วอย่างที่เรียนไปนะครับ โดยพื้นฐานของรถ segment เนี่ยเราเราไปมุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อรถคันแรก นะครับหรือว่าเพิ่งเพิ่งทำงานหรือไงครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการวิจัยของเราพบว่า มีกลุ่มลูกค้าอีกหลายกลุ่มนะครับที่เขา เขาอยากจะมีรถใช้โดยเฉพาะแต่ภาวะ New Normal หลังหลังโควิดเนี่ยทุกคนก็อยากจะมีรถใช้ที่สร้างความมั่นใจ นะครับเราก็เลยคิดว่า เอ่อเรามีแพ็กเกจ ให้ให้ทุกคนเนี่ย happy กับดีไซน์ happy กับแพ็กเกจ นะครับไลฟ์สไตล์รสนิยม ทุกคนก็ตอบสนองกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นอย่างที่เราเรียนว่าเรามีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มเป้าหมายนะครับซึ่งเราเชื่อว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยถ้าเราดูแลเรื่องประสบการณ์การซื้อ ประสบการณ์การใช้รถนะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยี telematics ของเราเนี่ยมาช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมีประสิทธิภาพในการใช้งานต้นทุนที่ลดลงได้เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจมามาใช้รถนะครับหรือซื้อรถได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ All New Toyota Yaris Ativ ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเปิดตัวมาได้น่าสนใจมากๆ ทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็สเปคนะคะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะก็คือเรื่องของตลาดแล้วก็การส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าจะสามารถทำได้ตามกำหนดมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทางผู้บริหารเองก็ยืนยันนะคะว่าจะพยายามที่จะทำให้การส่งมอบรถยนต์นั้นเป็นไปได้ตามกำหนดที่มีการตั้งเป้าเอาไว้นั่นเองค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่สำคัญในการประกอบรถยนต์นะคะก็ยังถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่มีความท้าทายสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกแล้วยังคงต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage สาม plus News นะคะส่งข้อความมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ถึงด้านล่างของคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้แอนชมพนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ